คุณเชนธนามีหนี้800 ล้าน ชีวิตที่เคยมีพร้อมทุกสิ่งกลับพังทลายลงในพริบตา แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปเลยก็คือผู้หญิงข้างๆคนนี้ ผมดูไลฟ์ของคุณเชนแล้วสะดุดอยู่นิดนึง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขาพูดหรือขายนะ แต่เพราะตอนที่เขาหันไปหาภรรยา เธอยิ้มให้เขาเหมือนสายตาจะบอกว่า ไม่เป็นไรนะ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เธอไม่ได้หนีตอนเขาล้ม เธออยู่ตรงนั้นคอยจับมือ คอยให้กำลังใจดูแลครอบครัว และก็ออกมาช่วยไลฟ์ขายของ คนรักที่ร่วมสุขหาได้ง่าย แต่คนรักที่ร่วมทุกข์ด้วยกันแบบนี้ หาได้ไม่ง่ายเลย ผมไม่รู้ว่าคุณเคยไหมนะ มีช่วงเวลาที่เราล้มอยู่ในจุดต่ำสุด แล้วก็กลัวว่าวันนั้นถ้าหากเราหันมองคนข้างๆ เขาจะยังอยู่ข้างเราอีกไหม บางทีการได้เห็นคู่นี้ มันยังทำให้เราอยากจะเชื่อในความรักต่อไป มันทำให้ผมรู้สึกว่ารักแท้คือในวันที่เราเหนื่อยที่สุด แต่ยังมีมือของใครบางคนที่ยื่นมาจับไว้แล้วไม่ปล่อยมือ และบางทีความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่วันที่เราหัวเราะด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่คือวันที่เราร้องไห้นั่งกอดกัน แล้วก็ยังเลือกที่จะอยู่ข้างกันไม่ไปไหน